สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ วันนี้เราพามาดูหนังทวันครับ สวัสดีครับช่างสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
อันนี้เป็นงานอะไรครับผม
วันนี้เป็นงาน บำเพ็ญกุศล100 วันครับ
โอ้
ของพ่อหมึก อินสำราญบ้านจินดาครับ
โอ้ พาผม ไปดูตู้หน่อย
ดูตู้หน่อยเอาเดินไปใกล้ๆเลยครับเดี๋ยวจะพาไปดู
อู้ ให้ช่างพูดเอาเลยงั้น
ไหนพูดยังไงเนาะนี่เนาะผมก็ไม่ค่อยรู้ข้อมูลเท่าไหร่เนาะ
ให้เลย10 นาทีให้ว่าดิ่งมงเลย
เนี่ยโอเคครับ ตัวนี้จะเป็นหน่วย D955 ครับของนันทวันภาพยนตร์สุรินทร์นะฮะ เป็นตู้ ผีเสื้อกระแทกหลังนะครับดอก21 นิ้วดอก Triple X เสียงกลางจะเป็นอเมเจอร์ครับผมอเมเจอร์ทั้งเซตนะครับฝั่งนู้นก็เหมือนกันครับ บรรยากาศรวมๆตอนนี้นะกำลังติดตั้งอุปกรณ์นะครับยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ อยู่ที่วัดป่าบ้านจินดาครับวันนี้ครับวันที่10 เมษายนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ FC ครับแฟนพันธุ์แท้ครับ เสื้อสีน้ำเงินนู้นนะครับกำลังเดินมานี่ FC ของแท้เลยครับ เนี่ยนะครับแกจะบินหรือเปล่าครับกลางแขนน่ะ นะครับ ร้านค้าร้านขายวันนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับ นานๆจะมีงานทีที่วัดป่าบ้านจินดานะครับ หลังจากที่ หลายพื้นที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคระบาดโควิด -19 นะครับก็ต่างพื้นที่ก็จัดงานไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็มาตรการก็ เริ่มมีกระบวนการการป้องกันที่แน่นหนาขึ้นนะครับ ทางกระทรวงก็เลยอารมณ์มารวยให้ จัดงานได้มีมหรสพได้เป็นบางพื้นที่นะครับ
ไปดูฝั่งนู้น ไปเลย
ฝั่งนู้นจะติดตั้งเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ
เราไปดูอเมเจอร์ครับ วันนี้เราไม่ได้มาถ่าย6 ล้อ 10 ล้อนะครับ
สำหรับคุณพี่ที่ร่างท้วมๆหนาๆนี่คือ
วันนี้เราพามาดูครับ
พิรุษนะครับ ดีเจอนิรุต Perfect Sound นะครับนันทวันมูวี่ครับ ใครๆก็รู้จักครับถ้าชื่อนี้ชื่อนี้ขึ้นมารู้จักทันทีครับ ตู้เบสข้างละ24นะครับตู้เบส เสียงกลางข้างละ8ใบนะครับ
เป็นของอเมเจอร์
อเมเจอร์ทั้งเซตเลยครับเสียงกลาง วันนี้ขนาดจออยู่ที่26เมตรนะครับ จอใหญ่สุดนะครับ
เป็นหน่วย12ล้อ
ครับ นี่เราจะถ่ายรถหน่วยให้ดูนะครับ นะครับ
โอ้เจ้าพันไทยกิโล
220กิโลครับ
ไปดูเลย
ไปดูเลยครับ นี่นะครับ NVP นะครับ Denyo 220 SP Denyo นะครับ
โอ้ ยัดใหญ่เลย
อุ่นเครื่องแล้วเมื่อกี้ครับนี่ดาวเครื่องลงแล้ว นู่นจะเป็นสไลเดอร์นะครับเครื่องเล่นต่างๆนะครับ
ครับผม โอ้ใหญ่
ตอนนี้ผู้คนยังไม่เยอะหนาตาเท่าไหร่ครับรอดูช่วงค่ำๆหัวค่ำประมาณ1 ทุ่มนะครับ FC ก็จะทยอยมากันเยอะเลยนะครับ เราจะไปดูที่ขุมพลังใช่ไหม ไปดูที่ขุมพลังครับ Power Amp ระบบ Power Amp นะครับ FC ของช่องพี่ตูนดัมซิ่งบางท่านอันยังอาจจะไม่รู้จักนะฮะว่าอุปกรณ์เครื่องเสียงของนันทวันเนี่ย บางท่านยังไม่รู้จักว่ามีอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับ นี่ เป็นประดิษฐ์เจริญซาวเทอร์โบ 5,500 นะครับขับเบส มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 แท่นนะครับแล้วก็ Master Design นะครับ MA 5000 4 แท่นนะฮะ ขับกลางแหลม นะครับ โอเคครับพา พี่น้อง FC ทุกท่านมาติดตามชมดูเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงที่ลองเสียงก็จะทำการ ไลฟ์สดให้ดูอีกนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
เดี๋ยวพาไปดู
โอ้เดี๋ยวจะพาไปดู FC เสื้อลายครับเสื้อลายกำลังมา ว่าจะปิดไลฟ์นะครับปิดไม่ได้ครับ
ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สด
แผนกยกดำก็มีครับ
บ่พอโอน ไปได้ยกดำบ่แน่ช่างฝนช่างฝนช่างฝนตัวนา
แผนกยกดำก็มีนะครับ <laughs>
ช่างฝนตัวนา
เดี๋ยวนี้หมอช้างครับ
ที่ในบดีเลยเนาะ
ควานลือครับ หรือที่พวกเราเรียกว่า พี่ปานนะครับพี่ปาน FC แฟนพันธ์แท้ทั้งนั้นครับป๋าดาวครับป๋าดาวนันทวันครับฉายาป๋าดาวครับหันหน้าโชว์ยกนิ้วสองตัวครับวันนี้เป็นเจ้าภาพ
ขอบคุณครับ
ผมครับเป็นเจ้าภาพหลายอย่างครับทั้งเจ้าภาพหนังเป็นเจ้าภาพโรงทานก๋วยเตี๋ยวครับ นี่พี่ตาครับ
อาทิตย์มืออาทิตย์มาแล้ว
พี่ตานะครับ โคตรคนมหาสมบัติครับผมนี่ก็เจ้าภาพเหมือนกันครับเจ้าภาพหลักเลยครับ ที่อยู่ในนี้ก็เจ้าภาพหมดแหละครับ ยืนอยู่นี่ก็เจ้าภาพหมดเลย กำลังติดตั้งระบบไฟนะครับ ไฟรางนะครับไฟราง ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมสำหรับ ภาพยนตร์หนังกลางแปลงนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับซุปเปอร์บิ๊กนันทวันมูวี่นะครับ ฉายในระบบดิจิตอลนะครับผม หน่วยนี้เป็นหน่วยท็อปนะครับ D955 ระบบแสงสีเสียงเต็มระบบครับ ลุงพลเอาตัวนี้เลยบอ จัดตัวนี้เลยบอ <laughs> บอน้ำเจ้าอะไร เอาตัวนี้เลยเนาะ <laughs>
ทางเดียวก็พอแล้วเนาะ
เอาขางเดียวนี่ก็พอแล้วครับ
เอายัง
หลังคารุดมด พนักงานกำลังซ่อมป้ายนะครับ ป้ายสปอนเซอร์นะครับ
ไม่นะแม่ตั้งแต่กระบือมันกักไปเนี่ย เอ๊ะแต่ก็ หมักอะไรกับ
อลังการ ของเขาเองเนาะ
คนนี้จำจุกเขาอีกเลย
แม่น เนาะ กี่ล้านในลำโพง ลำโพงมันจากหลาด สุดลำโพง
หลายอยู่ครับ หลายล้านอยู่นะ ทั้งหมดนี่ไม่ต่ำกว่า2 ล้านเลยลุง ข้างละล้านไป
คอนเสิร์ตดีๆเนาะ
ครับ
เก็บมันมาปิด โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
รถในบิเมนโมไฮถึงบืนโก
ฝากดูทาง
ป่วยน้องหายอยู่โกเต้นโมไฮเต้น
ไลฟ์สดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อยู่ป่วยเดิมมัง
กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ